<laughs> ที่ผมพูดตามตรงเลยนะครับผมเห็นท่านครั้งแรกนะครับผมคิดเลยนะครับว่าท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาที่หมู่บ้านเราแล้วก็มาคอยปกป้องพวกเราใช่ไหมพวกเรา
โอ้เสียงอ่อนเสียงหวานไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยนะ
<laughs>
เปลี่ยนสีไวอย่างกิ้งก่านะลุงผู้ใหญ่
เลียเขาซะเปียกเชียไม่เลียเล็บขบให้ด้วยล่ะ
โอ้แม่นวลอย่ามาว่าฉันแบบนี้สิไอ้ที่ฉันทำเนี่ยก็เพื่อความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านเรานะ โธ่ฉันไม่ถนัด
หลา
สบายไหมครับ ครับ
ทำอะไรมา หอบเสียงดังเชียว
ก็วิ่งมาดิ คุณ
วิ่งมาทำไม เป็นห่วงฉันเหรอ
จะบ้าเหรอ ใครจะเป็นห่วงคุณ
ก็ถ้าไม่ได้ห่วงฉันแล้วห่วงใครล่ะ
นี่คุณ คุณจะมาที่นี่ทำไมอีก ถ้าคุณมีเรื่องจะต้องจัดการเกี่ยวกับโปรเจกต์ของคุณอะนะ คุณก็ให้คนอื่นมาทำแทนก็ได้นี่
ก็ถ้าให้คนอื่นมาแทน ฉันก็อดเจอเธอน่ะสิ
คุณ เราคุยกันไปแล้วไง คนที่คุณต้องแต่งงานด้วยคือคุณนิชา คุณไม่กลัวว่าจะทำให้คุณนิชาเสียใจเหรอ คุณอย่าพูดแบบนี้อีกเลยนะ
ฉันขอโทษ
อืม เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว คุณกลับไปเถอะ
ฉันมีเรื่องต้องจัดการเนี่ย แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเธอนะ
นี่คุณ คุณจะทำอะไรกันแน่ ที่ดินของชาวบ้านเนี่ย คุณเลิกฤทธิ์ก็ซื้อไปพอสมควรแล้ว ส่วนที่ดินของลุงผู้ใหญ่ คุณจะยึดเมื่อไหร่ก็ได้ คุณจะมาที่นี่ทำไมอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอก็รู้เองนั่นแหละ ก็ในเมื่อเธอไม่อยากคุยเรื่องส่วนตัวกับฉัน เราสองคนก็คง ไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะ
เดี๋ยว ฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านของฉัน
ก็ฉันไม่บอก
เฮ้ย คุณต้องบอก
คินคะ
ไม่บอก
ทำไมมาที่นี่ไม่บอกนิชาล่ะคะ รู้ไหมว่านิชาเป็นห่วง
อ๋อ คือมาเรื่องงานนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ก็เลยไม่ได้บอกอะ ใช่ไหมสืบ อืม
เสกความเหงาที่มีให้หายไป